สวัสดีครับ พบกับผม MrEm วันนี้ผมจะมาพูดถึงพระรูปหนึ่งในสมัยพุทธกาลที่มีฤทธิ์มาก และถนัดการใช้เตโชกสิณเป็นที่สุด และการใช้ฤทธิ์ของท่านนั้นใช้ไปเพื่ออะไร และใช้กำราบใครไปบ้าง และโดยปกตินั้น พระพุทธเจ้าจะห้ามไม่ให้ภิกษุนั้นแสดงฤทธิ์ แต่สำหรับพระรูปนี้ พระพุทธเจ้าบอกให้ท่านจงแสดงฤทธิ์เถิด ทำไมพระพุทธเจ้าถึงให้ภิกษุรูปนี้แสดงฤทธิ์ เพราะอะไร เดี๋ยวไปฟังกันครับ พระที่ผมจะพูดในที่นี้ก็คือ พระสาคตเถระ พระสาคตเถระนั้นเดิมทีท่านเกิดในตระกูลพราหมณ์ในเมืองสาวัตถี และเมื่อเติบโตขึ้นก็ได้มีโอกาสฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้า แล้วก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใส ก็เลยกราบทูลขอบรรพชาอุปสมบทบวชในพระพุทธศาสนา เมื่อบวชแล้วก็ได้บำเพ็ญจนบรรลุสมาบัติ 8 ฝึกฝนจนมีความชำนาญในฌานนั้นๆ แต่สิ่งที่ท่านชำนาญเป็นพิเศษเลยก็คือ การเข้าเตโชกสิณหรือกสิณไฟ และมีครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จจาริกไปตามนิคมและชนบทต่างๆ และพระสักตะเถระก็ได้เสด็จตามไปด้วย พระพุทธเจ้าเสด็จถึงท่าเรืออัมพะ ซึ่งอยู่ที่หมู่บ้านภัททวติกะ ใกล้พระนครโกสัมพี แคว้นเจตี และในบริเวณใกล้ๆท่าเรือนั้น มีอาสมของฤาษีหรือชฎิลนั้นตั้งอยู่ และฤาษีนั้นก็นับถือการบูชาพญานาค พญานาคตนนั้นชื่อว่าอัมพติฏฐกะ ซึ่งเป็นสัตว์มีพิษ มีฤทธิ์ และมีอำนาจกว่าพญานาคทั่วไป สามารถดลบันดาลดินฟ้าอากาศให้เป็นไปตามที่ตนต้องการได้ แล้วก็ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ทำให้ปลูกพืชปลูกข้าวไม่ได้ เพราะฝนไม่ตกตามฤดูกาล สิ่งเหล่านี้เป็นผลมาจากการดลบันดาลของพญานาคตนนั้น พระสาคตเถระทราบความเดือดร้อนของชาวบ้านก็เกิดความสงสาร จึงได้เข้าไปช่วยเหลือ ด้วยการเข้าไปในโรงไฟที่พญานาคอาศัยอยู่ และพระสาคตเถระก็นั่งขัดสมาธิอธิษฐานจิตในที่ที่ไม่ไกลจากพญานาค ทำให้พญานาคนั้นโกรธแล้วพ่นควันพิษใส่ท่าน ท่านก็เข้าเตโชกสิณให้เกิดควันไฟใส่พญานาค บันดาลให้เกิดความเจ็บปวดแก่พญานาค ทั้งพระเถระและพญานาคได้แสดงอิทธิฤทธิ์เข้าต่อสู้กันหลายประการ จนในที่สุดพญานาคก็สิ้นฤทธิ์ไม่สามารถทำอะไรพระเถระได้ แต่กลับถูกพระเถระกระทำจนได้รับความเจ็บปวดบอบช้ำ และในที่สุดก็เลิกละการกลั่นแกล้งให้ประชาชนเดือดร้อน ฝนก็ตกต้องตามฤดูกาล ชาวบ้านก็สามารถทำไร่ทำนาได้ และชาวบ้านก็จะไม่ลืมที่จะระลึกถึงคุณของพระเถระที่ให้การช่วยเหลือในครั้งนี้ ข่าวสารการที่พระสาคตเถระปราบพญานาคนั้นได้ร่ำลือกันไปทั่วทั้งเมือง เมื่อพระพุทธเจ้าได้ประทับอยู่ณหมู่บ้านภัททวติกะตามสมควรแก่พระอัธยาศัยแล้ว พระพุทธเจ้าก็เสด็จไปยังพระนครโกสัมพี และพระสาคตเถระก็ตามเสด็จไปด้วย ชาวเมืองโกสัมพีก็ได้ถวายการต้อนรับพระบรมศาสดาอย่างสมพระเกียรติ และในส่วนของพระสาคตเถระ ชาวเมืองก็พากันคิดว่าจะถวายสิ่งของที่พระเถระชอบที่สุดและหายากที่สุด ในขณะที่เที่ยวกันปรึกษาอยู่ว่าสิ่งใดหนอที่พระเถระนั้นจะชอบที่สุด ก็ได้มีการแนะนำว่าสิ่งที่พระภิกษุชอบที่สุดและหาได้ยากที่สุดก็คือสุราอ่อนๆที่มีสีแดงเหมือนเท้านกพิราบ เช้าวันรุ่งขึ้นพระสาคตเถระก็เข้าไปบิณฑบาตในเมืองโกสัมพี ชาวเมืองทั้งหลายต่างพากันถวายสุราให้ท่านดื่ม ขณะนั้นยังไม่มีพุทธบัญญัติห้ามภิกษุดื่มสุรา พระเถระจึงดื่มสุราที่ชาวเมืองมาถวายแห่งละนิดแห่งละหน่อย เพื่อเป็นการรักษาศรัทธาของชาวเมือง ปรากฏว่ากว่าที่พระเถระจะเดินบิณฑบาตตลอดหมู่บ้านก็ทำเอาท่านมึนเมาจนหมดสติล้มลงที่ประตูเมือง พระพุทธเจ้าเสด็จมาพบท่านนอนสลบหมดสติอยู่อย่างนั้น จึงรับสั่งให้ภิกษุช่วยกันนำท่านกลับมาที่พัก เมื่อท่านบรรเทาความเมากลับมาได้สติแล้ว พระพุทธเจ้าก็ทรงติเตียนในการกระทำของท่าน และทรงบัญญัติพระธรรมวินัยห้ามภิกษุดื่มสุราตั้งแต่บัดนั้น วันรุ่งขึ้นพระสาคตเถระมีสติสัมมาปชัญญะสมบูรณ์ตามปกติแล้ว รู้สึกสลดใจต่อการกระทำของตน จึงไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ากราบทูลให้พระพุทธเจ้าทรงงดโทษให้ แล้วกราบทูลลาขอปลีกตัวจากหมู่คณะ แสวงหาที่สงบบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน และพอบำเพ็ญได้ไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหัตผลเป็นพระอรหันต์ในที่สุด เมื่อท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณเขาคิชกูฏ และในขณะนั้นพระสาคตเถระได้ทำหน้าที่เป็นพุทธอุปถากให้แก่พระพุทธเจ้า ได้มีชาวแคว้นอังคะจำนวนมาก เดินทางมาเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และพระสาคตเถระท่านก็ได้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ดำดินลงไป แล้วโผล่ขึ้นที่ตรงพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าซึ่งชาวอังคะทั้งหลายก็เห็นด้วยสายตาของตนเอง และในตอนนี้พระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยพระญาณว่าชาวแคว้นอังคะเหล่านั้นยังไม่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างทั่วถึงและมั่นคง จึงรับสั่งให้พระสาคตเถระแสดงปาฏิหาริย์ต่อไปอีก ด้วยการแสดงการยืน เดิน นั่ง และนอนบนอากาศ ซึ่งพระเถระก็ได้แสดงอย่างชำนาญและจบลงด้วยการทำให้เกิดควันไฟออกจากกายของท่าน ชาวแคว้นอังคะทั้งหลายต่างก็อัศจรรย์ในความสามารถของพระเถระและคิดตรงกันว่าขนาดพระเถระผู้เป็นสาวกยังมีความสามารถถึงเพียงนี้ แล้วพระบรมศาสดาผู้เป็นบรมครูจะมีความสามารถถึงเพียงไหน แล้วก็พากันกราบถวายบังคมด้วยความเคารพอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงพระธรรมเทศนาอนุปุพพิกถาและอริยสัจสี่ให้ทุกคนณที่นั้น ทุกคนก็บรรลุโสดาปัตติผลเป็นโสดาบันกันทั้งหมด ลำดับนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงประกาศยกย่องพระสัคตเถระในตำแหน่งเอตทัคคะผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้ชำนาญเตโชสมาบัติ พระสัคตเถระท่านก็ดำรงอายุสังขารช่วยกิจการพระศาสนาสมควรแก่กาลเวลาแล้ว และอยู่จวบจนสิ้นอายุขัยก็ดับขันธ์ปรินิพพานในที่สุด และสาเหตุที่พระสัคตเถระนั้นได้ตำแหน่งเอตทัคคะผู้เป็นเลิศกว่าใครในด้านเตโชกสิณก็เพราะว่า ในสมัยหนึ่งที่มีพระพุทธเจ้าพระนามว่าปัทุมุตตระ พระสัคตเถระในตอนนั้นได้บังเกิดในตระกูลพราหมณ์แห่งหนึ่งในกรุงหงสาวดี ชื่อว่าโสภิตะ เมื่อเติบใหญ่บรรลุนิติภาวะแล้ว วันหนึ่งท่านเห็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าปัทุมุตตระผู้งดงามด้วยสิริแห่งมหาปุริสลักษณะทั้ง 32 เสด็จไปยังประตูพระอุทยาน ก็เกิดใจที่เลื่อมใสอย่างยิ่ง และได้กระทำการสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าในกาลนั้น พระพุทธเจ้าประทุมุตตระทรงสดับดังนั้น จึงทรงประทานพยากรณ์ว่า ในอนาคตเธอจะเป็นสาวกนามว่าสาคตะในศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าโคดม ก็คือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรานะครับ ต่อมาโสภิตะมานพไปยังพระวิหาร ในขณะกำลังฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าประทุมุตตระ และได้เห็นพระพุทธเจ้าทรงสถาปนาภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะผู้เป็นยอดของเหล่าภิกษุสาวกผู้ฉลาดการเข้าเตโชกสิณ เมื่อโสภิตะมานพเห็นดังนั้นแล้ว จึงทำกุศลกรรมอย่างใหญ่แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าและพระสาวก แล้วอธิษฐานปรารถนาที่จะได้ตำแหน่งเช่นนั้นบ้าง ในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งในอนาคต ตั้งแต่นั้นท่านก็สั่งสมบุญทั้งหลายดำรงอยู่ตลอดอายุ เมื่อตายไปก็ไปบังเกิดในเทวโลกเสวยทิพสมบัติตลอดแสนกัปรอเวลาที่จะได้มาเกิดในศาสนาของพระโคดมตามคำพยากรณ์ของพระพุทธเจ้าปัทุมุตตระ นี่แหละครับก็คือสาเหตุที่พระสัคตเถระได้ตำแหน่งเอตทัคคะผู้เป็นเลิศกว่าใครในการเข้าเตโชกสิณก็เพราะว่าตั้งความปรารถนาแล้วก็สั่งสมบุญบารมีมาตั้งแต่ในอดีตชาติแล้ว เรื่องราวของพระสัคตเถระนั้นผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผม MrEm ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ